ดีครับ มะม่วงสุกปากตะกร้อเป็นยังไงครับ <laughs> นี่ครับ แบบนี้ครับมะม่วงสุกปากตะกร้อนะครับ ก็คือสุกบนต้นนะครับ ที่มันยังไม่หล่นนะครับ แบบนี้นะครับ มะม่วงสุกปากตะกร้อมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย หอมสุกนะครับ บีบแล้วนิ่มนะครับ อันนี้มะม่วงกุ้ยเฟยนะครับ มะม่วงสุกปากตะกร้อนะครับ สุกปากตะกร้อ แบบนี้ครับ อันนี้มันเป็นมะม่วงต่างประเทศมันก็ สีมันจะ เนี่ยครับสุกแล้ว ครับ มะม่วงสุกปากตะกร้อ มีมะม่วงกุ้ยเฟย หอมนะครับหอมมาก